ครับผมสวัสดีครับแม่ครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
นี่ละได้ยินแต่ชื่อแต่เสียง
บ่
ผมเห็นเคยบอกกับ FC ไว้นะครับตอนไลฟ์สดว่าจะมาตามแม่อยู่ทางตำบลคำสังเทียง
อืม
นะครับว่าเพิ่นถือบ่อยบ่อยตัวเลขเพิ่นก็ได้มาตั้งแต่ น้ำเจ้าของหรือว่าคนบอกเล่ามาเพิ่นลงทุนไปเพิ่นก็โชคดีนะครับ FC ก็ถ่าอยู่ไลฟ์สดเมื่อใดเพิ่นก็ถามหาเมื่อใดสิไปเมื่อใดสิไป
อันปีที่แล้วถือเดือนหนึ่ง ก็ถือสุเดือนเดือนหนึ่งสองเที่ยเนาะ
ครับ
ถือได้
ถือทุเรียนอยู่แม่นบ่แม่
ถือสุเดือนปีที่แล้วถือหกเที่ย
อืม
นะเขาพรรษา
ปีที่แล้ว
มันสิถือแต่ 17 17แล้ว90แล้วก็มา62แล้วก็มา62ก็มา64
มันสิ อืม
06มันได้คัก
อืม
37จังซี่ก็เข้า37แล้วก็62นำกันทั้งบนทั้งล่างเลยเด้
อืม
ถือคักได้ปีกายจนคนซาถึง
ถือคักถือเนี่ย
ถือเลขถือคักอยู่
เลขนี้ได้มาแต่ไสครับ
เลขนี่บ่
ครับ
บ่ได้มาได้ไสเด้เพราะเฮงเป็นสิ มันซื้อจังได๋ก็ถือเนาะคนนี่ถือถามกับ
แม่นคนมีดวง
ลูกสาว สมว่าซั่น
อืม
เฮาได้เลขหยังงวดนี่ มันก็เลยว่า ลูกสาวมันขายเลขเนาะอันสมมัก37นี่แม่ ก็เลยไป37เขียนไปเลยเขียนไปคำชะโนดพุ่น
อืม
บ่ได้ไปเอาเลขเลยอย่ามันหลายตัวเอาเลขไปเพิ่นเมืองปู่ ผู้ขามาขอโชคขอหมานมาอั่น เฮาก็บอกไปเนาะขอหยังก็ ขอเพิ่งบารมีปู่หยังเฮาก็บอกไปเนาะบอกแนวใดมันดีนำเพิ่นเอาเลขมาให้ปู่เบิ่งตัวนี้มักนำลูกนำหลานบ่คันมักก็ให้ลูกหลานซื้อมันถูกเด้อเมียฮอดนี่มันได้ออก 37
ครับ อ๋อ อ๋อก็เท่ากับว่าเอาเลขไปถามปู่
เอาเราไปถามปู่
อืม
เอา60ก็ไปก็เอา06ไปก็06บ่มีหม่องอยู่เลย
อื
ถูก 7,000เงินแหม
ม คือส่วนมากแล้วก็แม่ได้เลขมาแม่ก็สิเอาไปเสี่ยงไปหาปู่
ไป หาปู่ศรีสุโธ พอดีไปหาปู่ศรีสุโธปีนี้บ่ทันไปมันถูกบ่หลายคันถูกหลายมื้อใดไปมื้อนั้นบอกแล้ว
อ๋อครับ อืมอันนี้ก็ถืออยู่แต่ว่าถือบ่ทันได้หลาย
ถูกหน่อยพอสิไปหาเพิ่น
อืม
บัดนี้ก็ได้งวดนี้นั่นเลขมันเป็นซี้เด้อพี่น้องเอ้ยเลขอัน เลขหลานฝันหลานได้4 ปี4 ปีนั่นฝัน
เนี่ยเด็กเด็ก4 ปี
ฝันว่ารถชนอายุโรเราก็เฮ็ดตากระพริบกระพริบคือยังเป็นจริงยายเลยเดี๋ยวเบิ่ง
อืม
ฝันว่ารถชนพี่ยูโรยายว่าซั่นว่าเนาะ
ครับ
เลือดออกพี่ยูโรไปหาหมอเลยนะว่าซั่นเราว่าเนาะ
อืม
ก็ยายก็กวาดขยะอยู่ก็ฟังก็บ่สนใจเราเว้าดอก
ครับ
ร้องไห้ตามพี่ยูโรเห็น เด็กน้อยเนาะมันหวานไห้ตามอ้าย
ครับ
ก็ลูบหัวอ้ายความนี้ลอยๆมันคิดหลายนะ
อืม
เด็กน้อย4 ปีฝันเป็นว่าถามคนคนก็ว่าฝันบ่เป็น
ครับ
บาดนี้ค่ำมาก็เว้าอีก เอารถอะไรไปหาหมอล่ะลูกยายว่าเนาะ เอารถเรียนพิเศษว่าซั่นห่วยรถเรียนพิเศษก็รถครูบัวทองซั่นแหล้วแม่นบ่
อืม
ก็เลยถามครูบุญครูบุญเลยโทรไปหาครูบัวทองมันเลยเป็นเลข662
ไอ้เลขอันทะเบียนรถบ่ครับ
ทะเบียนรถครูบัวทอง แต่ว่าก่อนลูกว่าท่านได้บอกเว้ากับลูกว่า มึงอย่าสิว่าเป็นเลข62กูเด้อกูซื้อ6264อยู่ว่าซั่นยายว่า ตรงกันกับยายคือเก่าจักสิว่าจังได
อืม 662
662ไปเพิ่นตัดเอาตัวเนาะเพิ่นเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดตัว
ครับ
เขาเป็นจังบุญแน่หลานน้อยๆฝันเด้อพี่น้องเอ้ยลองเสี่ยงเบิ่งเด็กน้อย4ปี4ปี2เดือนฝันเป็นบ่คิดซอยแน่
เพิ่นก็บ่เคยบอกจักเที่ยแม่นบ่แม่
บ่เคยบอก
เพิ่นบ่เคยบอกจักเที่ยบ่เคยเว้าจักเทื่อ
บ่เคย บ่เคย บ่เคยบอกแต่ว่าอันกระถือเลขย้อนเราก็มีอยู่
อืม
กระถืออยู่เลข17เราก็บอกอายุเรานั่นล่ะ อัน วันที่เกิด17นั่น
ครับ อืม
กระถือกับเราอยู่
เพิ่นเคยให้ถูกอยู่แม่นบ่ครับ
ให้เคยถืออยู่กับฝันเกี่ยวเรากับเฮาก็ซื้อ17นี่ก็เป๊ะอยู่
ครับ
แต่ว่างวดนี้เราคือบอกจั่งซี้ซั้นนี่
แล้วว่าเราฝันนั่น เห็นอ้ายติ
กัน
อ้ายถูกรถชนติ
ถือรถชนเลียดออกพุ่นเด้
อืม
ให้นำกันพุ่นเด้เราว่า
อืมแต่ว่ารถที่ชนน่ะไปเป็นรถไปเรียนพิเศษ
รถเรียนพิเศษก็บอกว่าทันสัตว์เนาะ
ครับ
เป็นโรงเรียนรถพิเศษว่าจังซี่
อืม อืม
โรงเรียนรถโรงเรียนพิเศษว่าจั่งซี้ล่ะก็แล้วก็เล่นไปดอกเล็กน้อยเนาะมันบ่ได้สนใจเฮาซื้อเลข
ครับ เออเว้าแล้วก็ไปเนาะบ่ได้ซีเรียสเนาะเด็กน้อยเนาะ
บ่ได้เฮาไปแล้วสิเอาเลขแม่นบ่
<laughs> เฮาเป็นผู้ซีเรียสแทนเนาะ
เฮาสิเอาเลขบาดนี้
<laughs> เออ
มึงเด้อกูสิเมียนมันบ่ตัวบาด เอาถือผู้เดียวซะบ่เนาะยังสิบอกคนผู้ใดลางเที่ยแหม อย่าได้ใจมันเตาะ
เออ อักซะบ่ติ <laughs> ว่าอย่าอักเด้อแม่เด้อบ่เป็นแนวอักเด้อเนี่ย
ว่าสิอักเอาอยู่แล้วมันได้คักได้แน่เนาะคันเป็นจังบุญเฮาเนาะมันเคยถือที่บ่ถือปัดบ้านนี้แม่ถือเลขคักกว่าหมู่ถืออยู่เด้บาเทื่อละงวดก็ถือ
อืม ครับ อ๋อแม่นบา
เดี๋ยวนี้ยังถือคือเก่าอยู่หมู่บ่ถือก็ถือเบิดบ้านนี่
แม่ แม่นบาก็บ่เกินงวดหนึ่ง
งวดหนึ่งงวดนี้เขาเป๊ะแล้ว62เฮา
อืมงวดนี้เข้าแท้แม่นบ่เนี่ย
บ่ให้บ่เหลือแล้ว
เออคือว่าเป็นตามันแท้เนาะบัดทีนี้
ตามโลดแล้ว
<laughs> ซัดเลยแหละบัดทีนี้
เออบ่เว้าเรียกวิ่งเรียกเวิ้งดอกมันตรงๆโลดบ่ต้องเลขตัวนั้นตัวนี้ดอกเนาะ
อืม บ่ต้องไปวิ่งไปแล่นแม่นบ่เอาใส่ตรงๆเลย
บ่ จับคู่ใส่เลย เน้นคันเฮามีบุญเขาก็ล่ะ62ก็ได้เนาะ ตามโลดแล้วเฮามีวาสนา
อืมขึ้นอยู่กับดวงกับบุญเฮานี่ล่ะนะครับ
อันแล้ว
บัดจั่งหนึ่งก็ได้มาคักๆก็บ่กล้าซื้อคนบ่มีดวงบ่มีบุญ
อันแล้ว บอกเขาเจ้าก็บ่ซื้อเด้
ครับ อันนี้ก็เว้าสู่กันฟังนะครับคุณแม่เพิ่นก็ได้มาเพิ่นก็อยากแบ่งปันนะครับเพิ่นก็อยาก
เนาะ เนาะเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าว่าให้กันล่ะ
ครับเพิ่นก็เอิ้นพ่อเฮงมาเป็นสะพานบุญให้นะครับ เพิ่นก็ว่าเพิ่นโชคดีอยู่ตลอด
มัน
อืม
หามันเข้าก็คือบุญเฮา
ครับ หรือแม่นนั่น สิคือเขาเจ้าว่าถ้ามาเว้าคักๆเพิ่นบ่เข้าติ เออบัดซื้ออยู่ผู้เดียวถูกว่าซั่นเออ
ถือว่าซั่น เฮ็ดจั่งใดให้มันเป็นจั่งซั้นนะ
ปีกายนี่ ถือสูงสุดหลายปานใดแม่ถือหลายที่สุด
7,000เงิน 7,000เงินก็ได้เงินจักแสนอะไรมั้ง
โอ้7 7 49
นั่นน่ะ
น้ำบ้านเฮา
ได้คักๆต่อมาก็ 3,500 4,000
โอ้
3,000 4,000นี่ตลอดปีเลย
7,000เงินซื้อ3,000
เริ่มได้ที่แรกยายบ่เคยถือเลขหลายเนาะ
เงินซื้อ ครับ
แต่เก่าถือเทื่อละ200ถือเที่ยที่แรก10พันเงิน10ถือเลข17
อืม
เที่ยที่สอง
ใจใหญ่ขึ้น
ใส่เลย 1,500บาดนี้
อ่าถืออีก
ถืออีก90แหม
อืม
ต่อไปต่อมาก็มาถือ530อีก ไปใส่รางหลายมันขึ้นบนแม่นบ่ล่ะ
<laughs>
<laughs> ใส่รางหลายแต่ว่าพากันได้เลข530เลยเด้เพิ่นก็เว้ามาคือกันจังซี่ล่ะตรงกับเลขเฮาแม่นบ่ล่ะ
อืม ครับ อืมนั่นก็เลยมาตรงกันให้เพิ่มน้ำหนักขึ้นอีก
หั้นแล้ว
กล้าทุ่มกว่าเก่า
เฮาก็ได้คือกัน
อืมสูงสุดนี่คือ7,000เงินซื้อเนาะ
7,000 เงินซื้อบ่แม่นเจ็ดเงินได้มันก็ได้หลายแสนอยู่เด้
โอ้ เออ7,000เงินซื้อบ่น้อยๆแล้ว
ได้หน่อยตัวอยากได้หยังก็ได้ปีกายนี่
อืม
อยากซื้อหยังได้เบิดขอแต่ว่าสิเฮาสิเอา
ปีนี้ถือสูงสุดเท่าไหร่แม่
ปีนี้บ่
ครับ
1,100นึงเด้
อ๋อ
ท่านนี่ขึ้นนึงเด้
ถือตัวละพันก็พอแฮงแล้ว
1,100แล้วก็ได้ลอตเตอรี่2ใบ
อืม
ก็มาดึกเอาหันก็จัดนั้นมาเข้าเนาะเข้าวันนี้เรามันบายแต่ละงวด
อ๋อ บ่กล้าบาไปโดนเป็นบ่ครับ
เนาะ
บ่เคยเป็นเนาะ
บ่เคยเป็น
ส่วนมากจะโชคดีตลอดนะครับ
จ้ะ
แม่เพิ่นก็อยากแบ่งปันนะครับเด้อ
จ้ะ
662นะครับเลขทะเบียนรถนะครับคันเฮาตัดก็สิได้66กับ62เด้อพี่น้องเด้อ
อันออกคุณหมู่อย่าว่าอัน
อย่าว่าเอาของผู้นั้นผู้นี้เด้อเตี้ย
ยายเอาอันอย่าว่ายายบ่ได้นำของไผบอกพอเฮงแต่หลายมื้อเพิ่นเอามา
ครับ บอกแต่หลายมื้อแล้วบอกตั้งแต่ ต้น
มาบ่น้อบอกเลขเพิ่นล่ะว่าซั่นบอกกับหมู่อยู่เด้
ต้นพุ่น ผมก็เว้าตลอดอยู่ว่าแม่ได้เลขแล้วแม่ให้มาแต่ว่ามื้อนั้นผมบ่ได้เอากล้องเอาอิหยังมาน่ะนะก็เลยบ่ได้สัมภาษณ์กันมื้อนั้นได้เอาอุปกรณ์มานำสัมภาษณ์เลย
โอ
มื้อนั้น
้สะพานน้ำปลาเพิ่นก็ได้เนาะ
ครับ
คน
อยู่วัดพุ่นก็ได้ มื้อนั้นมางาน ขาวดำนะครับมาพ้อกัน <laughs> เพิ่นก็เว้าสู่ฟังแต่ผมเฮงก็บ่ได้มันบ่มีจังหวะสิอัดคลิปดอกแม่
จ้ะมันคนสนใจ
เพราะว่าคนหลาย
แม่นๆ
ตอนนี้หลังจากนั้นมาก็บ่ได้มาถ่ายคลิปแม่ง่ายแล้ว
สาธุเด้อพี่น้องถือนำเด้ออย่าขายหน้าขายตาเด้อปู่สา
โอ้ยสาธุสาธุ
ธุให้เพิ่นได้โชคได้หมานให้มีเงินมีคำใช้เด้อไผก็ได้ลูกหลานเปิดโรงเรียนน่ะ ให้ใช้หนี้ใช้สินให้เพิ่นถือนำผู้ขาเด้อสาธ
สาธุสาธุครับโอ้ย
ุ